กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นาด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับน้าโต๊ดสามตัวตรงกับพรีวิวฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลีนะครับ วันพุธที่ หก มีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้ในลีกกัลโช่เซเรียบีอิตาลีก็มีเตะกันถึง ห้า คู่กันเลยนะครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่างปาร์ม่าพบกับโคโม่เจอกันเวลา หนึ่งทุ่มตรงนะครับ ส่วนคู่ที่สองเป็นคู่ระหว่างปิซ่าพบกับ เบรสชาเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ ส่วนคู่ที่สามเป็นคู่ระหว่างมอนซ่าพบกับอัคโคที่อัคโคลี่นะครับ เจอกันเวลาเที่ยงคืนตรง ส่วนคู่ที่สี่เป็นคู่ระหว่างชิตา ชิตาดอนเดดอนล่านะครับ พบกับเปรูจาเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายของลีกก็เป็นคู่ระหว่างวิเชนซ่าพบกับโคโตเน่นะครับ เจอกันเวลาเที่ยงคืนตรงเช่นกันนะครับ วันนี้ในลีกกัลโช่เซเรียบีอิตาลีก็มีเตะกันเพียงแค่ห้าคู่นะครับ ในสี่คู่หลังสุดนี้ก็เจอกันเวลาเที่ยงคืนตรงถึงสี่คู่เลยนะครับ เตะกันเวลาเดียวกันนะครับ ส่วนคู่แรกเจอเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปพรีวิวคู่แรกกันเลยดีกว่านะครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่าง ปาร์ม่ากัลโช่พบกับโคโม่นะครับ ทั้งสองทีมเคยเจอกันมาเพียงแค่สามนัดนะครับ ในสามนัดที่ผ่านมาปากันโชชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ ยังไม่มีนะครับ ยังไม่เคยแพ้ให้กับโคโม่เลยนะครับ ชนะหนึ่งเสมอไปสอง ฟอร์มการเจอกันในนัดล่าสุดของทั้งสองทีมก็เสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งและในนัดก่อนหน้านี้ก็เสมอกันไปที่สองประตูต่อสองมีปากันปามากันโชชนะไปที่สองประตูต่อศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นโดยรวมของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมเจ้าบ้านในห้านัดที่ผ่านมาชนะสองเสมอสามยังไม่แพ้ใครเลยนะครับกับฟอร์มการเล่นโดยรวมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของปาม่ากันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นในบ้านของปาม่าในห้านัดที่ผ่านมาชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งเกมนะครับ ในนัดล่าสุดก็ไปเสมอกับ เลเช่ไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ในนัดก่อนหน้านี้ก็ไปเสมอกับชิตาเดลล่าที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูของฝั่งทีมเยือนกันเลยดีกว่านะครับ ของฝั่งทีมเยือนฟอร์มการเล่นโดยรวมในห้านัดที่ผ่านมา ชนะสองเสมอสองแพ้ไปแค่หนึ่งเกมเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของโคโม่กันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นนอกบ้านของโคโม่ในห้านัดที่ผ่านมาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับ ในนัดล่าสุดก็ไปเอาชนะเปจูจาเปรูจานะครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ในนัดก่อนหน้านี้ก็ไปเสมอกับ ปอเดโนเน่ เอส เอส ดี นะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแม่ชื่อมันเรียกยากจริงๆนะครับนาโต๊ดภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าจะขึ้นภาษาไทยมาให้อ่านนะครับก็ออกเสียงไม่ถูกก็กราบขออภัยกันด้วยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ ตารางคะแนนของทั้งสองทีมอันดับที่สิบสองอย่างโคโม่แข่งไปแล้วสามสิบสองนัดมีคะแนนอยู่สี่สิบสี่คะแนนนะครับส่วนอันดับที่สิบสี่อย่าง ปามากันโชแข่งไปแล้วสามสิบสองมีคะแนนอยู่สี่สิบสองคะแนนนะครับ สำหรับคู่นี้นะต้นก็ขอเลือกเชียร์ไปทางทีมเจ้าบ้านอย่างปาม่าแล้วกันนะครับดูจากฟอร์มการเล่นโดยรวมที่ผ่านมาแล้วถือว่าทำฟอร์มได้ค่อนข้างดูดีเลยนะครับกับฟอร์มการเล่นของทีมเจ้าบ้านอย่างอันดับที่สิบสี่อย่างปาม่ากันโชนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปพรีวิวคู่ที่สองกันเลยดีกว่านะครับ คู่ที่สองเป็นคู่ระหว่างปิซ่าพบกับเบชชานะครับฟอร์มการเจอกันของทั้งสองทีมในสิบนัดที่ผ่านมาปิซ่าชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ให้กับเบรสชาไปห้าเกมนะครับถือว่าการเจอกันของทั้งสองทีมในสิบนัดที่ผ่านมาถือว่าสูสีกันอยู่นะครับอ่ะในนัดล่าสุดของการเจอกันของทั้งสองทีมปิซ่าก็เอาชนะไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในนัดก่อนหน้านี้ก็เอาชนะเบรสชาเอาชนะไปที่สามประตูต่อสี่ประตูต่อสามนะครับอ่ะ ในนัดก่อนหน้านี้อีกปิซ่าก็เอาชนะไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นโดยรวมของทั้งสองทีมกันเลยนะครับฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมเจ้าบ้านอย่างปิซ่าในห้านัดที่ผ่านมาชนะสามแพ้สองเกมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้าน ของปิซ่ากันเลยนะครับฟอร์มการเล่นในบ้านของปิซ่าในห้านัดที่ผ่านมาชนะสามเสมอสองยังไม่แพ้ใครเลยนะครับกับฟอร์มการเล่นในบ้านของปิซ่าในห้านัดที่ผ่านมาในนัดล่าสุดก็ไปเอาชนะชิตตาเดลล่าที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ในนัดก่อนหน้านี้ก็ไปเอาชนะ เคโมเนเซ่ที่สามประตูต่อศูนย์นะครับในนัดก่อนหน้านี้ก็ไปชนะ ไคโตเน่ที่สามประตูต่อสองนะครับก็ถือว่าทำฟอร์มได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับกับฟอร์มการเล่นในบ้านในห้านัดที่ผ่านมาอ่ะเดี๋ยวเราไปดูของฝั่งทีมเยือนกันเลยดีกว่านะครับ ฟอร์มการเล่นของฝั่งทีมเยือนในห้านัดที่ผ่านมาชนะหนึ่งเสมอสามแพ้ไปแค่หนึ่งเกมนะครับ ในนัดล่าสุดของฟอร์มการเล่นโดยรวมที่ไปแพ้มาก็ไปแพ้ให้กับ เครโมเนเซ่นะครับที่สองประตูต่อหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของ เบซ่ากันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นโดยรวมของ ฟอร์มการเล่นนอกบ้านของเบรสชาในห้านัดที่ผ่านมาชนะหนึ่งเสมอสามแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับ ในนัดล่าสุดก็ไปเสมอกับปอเด โนเน่ เอส เอส ดี นะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งและในนัดก่อนหน้านี้ก็ไปเสมอกับ เลเช่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งเช่นกันนะครับ มีไปชนะ โครเตเน่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นัดเดียวนะครับถือว่าทำฟอร์มได้ค่อนข้าง ย่ำแย่นะครับอย่างในห้านัดที่ผ่านมาก็ชนะไปแค่หนึ่งเกมเองนะครับ ถือว่า ทีมเจ้าบ้านดูดีกว่าเลยนะครับสำหรับคู่นี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับ ตารางคะแนนของทั้งสองทีมอันดับที่สามอย่างปิซ่าแข่งไปแล้วสามสิบสองนัดมีคะแนนอยู่ห้าสิบแปดคะแนนนะครับส่วนอันดับที่ห้าอย่าง เบรสชา แข่งสามสิบสองมีคะแนนอยู่ห้าสิบเจ็ดคะแนนนะครับ สำหรับทีมนี้นะต๊ดก็ขอเลือกเชียร์ไปทางทีมเจ้าบ้านอย่างปิซ่าอันดับที่สามของตารางนะครับนะต๊ดมองจากฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมแล้วคงจะไม่เสียเหลี่ยมอย่างให้ทีมเยือนอย่างเบรสชาอย่างแน่นอนนะครับ นะต๊ดก็ขอเลือกเชียร์ไปทางปิซ่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปพรีวิวคู่ที่สามกันเลยดีกว่านะครับ คู่ที่สามเป็นคู่หลังมอนซ่าพบกับอัคโคลี่นะครับฟอร์มการเจอกันของทั้งสองทีมเพิ่งเจอกันมาได้แค่สามนัดเองนะครับ ในนัดล่าสุดการเจอกันของทั้งสองทีมก็เสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งในนัดก่อนหน้านี้อัคโคลี่ก็ชนะไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในนัดก่อนหน้านี้ในนัดสุดท้ายที่เจอกันของทั้งสองทีมมอนซ่าก็เอาชนะไปที่สองประตูต่อศูนย์นะครับถือว่าทำฟอร์มได้ดูดีกันทั้งสองทีมเลยนะครับกับฟอร์มการเจอกันของทั้งสองทีม ในสามนัดที่ผ่านมาอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นโดยรวมของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมเจ้าบ้านในห้านัดที่ผ่านมาชนะสี่แพ้ไปแค่หนึ่งเกมเองนะครับ ในนัดล่าสุดการเล่นฟอร์มการเล่นโดยรวมก็ ไปแพ้ให้กับโคโม่ที่สองประตูต่อศูนย์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูของฝั่งเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของมอนซ่ากันเลยนะครับฟอร์มการเล่นในบ้านในห้านัดที่ผ่านมาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมนะครับในนัดล่าสุดก็ไปชนะ โครโตเน่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและในนัดก่อนหน้านี้ก็ไปชนะ วิเชนซ่าที่สี่ประตูต่อศูนย์นะครับถือว่าทำฟอร์มได้ค่อนข้างดูดีนิดหน่อยนะครับถือว่ายังมีชนะมีแพ้อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งของทีมเยือนกันเลยดีกว่านะครับ ฝั่งของทีมเยือนอย่างอัคโคลี่ในห้านัดฟอร์มการเล่นในห้านัดที่ผ่านมาฟอร์มการเล่นโดยรวมชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปแค่หนึ่งเกมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของอัคโคลี่กันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นนอกบ้านของอัคโคลี่ในห้านัดที่ผ่านมาชนะสองแพ้ไปสามเกมนะครับ ในนัดล่าสุดก็ไป แพ้ให้กับวิเชนซ่าวิเชนซ่านะครับที่สองประตูต่อศูนย์และในนัดก่อนหน้านี้ก็ไปแพ้ให้กับ ชนะสปอร์ไปที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับและในนัดก่อนหน้านี้ก็ไปแพ้ให้กับ เอเช่ไปที่สามประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่าทำฟอร์มได้ค่อนข้าง ย่ำแย่นะครับกับฟอร์มการเล่นนอกบ้านในห้านัดที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่แย่เกินไปนะครับในห้านัดที่ผ่านมาชนะสองแพ้ไปสามเกมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับ ตารางคะแนนของทั้งสองทีมอันดับที่สี่อย่างมอนซ่าแข่งไปแล้วสามสิบสองมีคะแนนอยู่ห้าสิบเจ็ดคะแนนนะครับส่วนอันดับที่เจ็ด อย่างอัคโคลี่แข่งไปแล้วสามสิบสองมีคะแนนอยู่ห้าสิบสองคะแนนนะครับ สำหรับคู่นี้น้าโต๊ดก็ขอเลือกเชียร์ไปทาง ทีมเจ้าบ้านนะครับน้าโต๊ดคิดว่าทีมเจ้าบ้านอย่างอย่างมอนชานะครับน้าโต๊ดคิดว่าทางฟอร์มการเล่นของมอนชาในห้านัดที่ผ่านมาผ่านมานะครับถือว่าทำฟอร์มได้ค่อนข้างดูดีกว่าเลยนะครับกับฟอร์มการเล่นทั้งเหย้าและเยือนของทั้งสองทีมคู่นี้ก็ขอเลือกเชียร์ไปทางอันดับที่สี่อย่างมอนชานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปคู่ที่สามกันเลยดีกว่านะครับ คู่ที่สามเป็นคู่หลังชิตตอชิตตาเดลล่านะครับพบกับเปรูจาฟอร์มการเจอกันของทั้งสองทีมในสิบนัดที่ผ่านมาชิตาเดลล่าชนะสามเสมอห้าแพ้ให้กับเปรูจาไปที่ สองเกมนะครับในนัดล่าสุดการเจอกันของทั้งสองทีมก็เสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับในนัดก่อนหน้านี้ชิตาเดลล่าก็เอาชนะไปที่สองประตูต่อศูนย์นะครับและในนัดก่อนหน้านี้อีกชิตาเดลล่าก็เอาชนะไปที่สองประตูต่อศูนย์นะครับถือว่าทำฟอร์มได้ค่อนข้าง ดูดีนิดหน่อยนะครับ กับการเจอกันของทั้งสองทีม เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันเลยนะครับตารางคะแนนฟอร์มการเล่นโดยรวมไม่ใช่ตารางคะแนนนะครับฟอร์มการเล่นโดยรวมของทั้งสองทีมนะครับแหมพูดผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมเจ้าบ้านในห้านัดที่ผ่านมาเลยนะครับชนะสองแพ้ไปสามยังไม่ชนะกับใครเลยนะครับกับฟอร์มการเล่นโดยรวมของชิตาเดลล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของชิตาเดลล่ากันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นในบ้านในห้านัดที่ผ่านมาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามเกมเลยนะครับ ในนัดล่าสุดก็ไปแพ้ให้กับตานาตาแต่นาน่านะครับที่สองประตูต่อหนึ่งและในนัดก่อนหน้านี้ก็ไปเสมอกับ เลจิน่านะครับก็เสมอกันไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับในนัดก่อนหน้านี้ก็ไปแพ้ให้กับมอนชาไปที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่ายังทำฟอร์มไม่ได้ดูดีสักเท่าไหร่นะครับกับฟอร์มการเล่นในบ้านในห้านัดที่ผ่านมา อ่าเดี๋ยวเราไปดูฝั่งทีมเยือนกันเลยดีกว่านะครับ ฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมเยือนอย่างเปรูจาในห้านัดที่ผ่านมาชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งเกมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของเปรูจากันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นนอกบ้านของเปรูจาในห้านัดที่ผ่านมาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปแค่หนึ่งเกมนะครับในนัดล่าสุดก็ไปเสมอกับโคเตเน่โคเตเน่นะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งและในนัดก่อนหน้านี้ก็ไปชนะกับเลจิน่าที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับถือว่า ชนะเยอะเหมือนกันนะครับเมื่อเทียบกับจังทีมเจ้าบ้านนะครับ มีไปแพ้ให้กับเบรสชาที่สองประตูต่อหนึ่งแค่นัดเดียวนะครับกับฟอร์มการเล่นนอกบ้านของเปรูจานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับ ตารางคะแนนของทั้งสองทีมอันดับที่เก้าอย่างเปรูจาแข่งไปแล้วสามสิบสองคะแนนเอ้ยแข่งไปแล้วแข่งไปแล้วสามสิบสองนัดนะครับมีคะแนนอยู่สี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับส่วนอันดับที่สิบอย่างชิ ชิตาเดลล่าแข่งไปแล้วสามสิบสองนัดมีคะแนนอยู่สี่สิบสี่คะแนนนะครับแข่งเท่ากันแต่คะแนนห่างกันนะครับสำหรับคู่นี้ สำหรับคู่นี้นะโต๊ดก็ขอเลือกเชียร์ไปทางอันดับที่เก้าอย่างเปรูจาแล้วกันนะครับดูจากฟอร์มการเล่นทั้งเหย้าและเยือนของทั้งสองทีมนะโต๊ดมองว่าทีมเยือนอย่างเปรูจาในนัดนี้ทำฟอร์มได้ค่อนข้างดูดีกว่านะครับกับฟอร์มการเล่นในห้านัดที่ผ่านมาถือว่าดูดีกว่าทางทีมเจ้าบ้านนะครับ คู่นี้ก็ขอเลือกเชียร์ไปทางเปรูจาแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ คู่สุดท้ายนี้เป็นคู่ระหว่างวิเลนชาวิเชนนาวิเชนซ่านะครับแม่กระกราบขออภัยด้วยนะครับชื่อเรียกออกเสียงยากจริงๆนะครับอ่ะก็พบกับโคโตเน่ที่ ฟอร์มการเจอกันของทั้งสองทีมในสิบนัดที่ผ่านมา วิเชนซ่าชนะสองเสมอห้าแพ้ไป สามเกมนะครับแพ้ให้กับโคเตเน่ไปสามเกม ในนัดล่าสุดการเจอกันของทั้งสองทีมวิเชนซ่าก็เอาชนะไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์และในนัดก่อนหน้านี้ก็เอาชนะไปที่สองประตูต่อศูนย์เช่นกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมเจ้าบ้านกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมเจ้าบ้านในห้านัดที่ผ่านมาชนะสอง แพ้ไปสามเกมนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของวิเชนซ่ากันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นในบ้านของวิเชนซ่าที่ห้านัดที่ผ่านมานะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมนะครับ ในนัดล่าสุดก็ไปชนะอัคโคลี่ที่สองประตูต่อศูนย์นะครับและมีไปแพ้ให้กับ ปามากันโชที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ถือว่า ทำฟอร์มได้ค่อนข้างดูดีเลยนะครับกับฟอร์มการเล่นในบ้านของวิเชนซ่านะครับในห้านัดที่ผ่านมา ก็ชนะไปถึงสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูของฝั่งทีมเยือนกันเลยดีกว่านะครับ ฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมเยือนอย่างโคโตเน่ในห้านัดที่ผ่านมาชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองเกมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของโคเตเน่กันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นนอกบ้านของโคเตเน่ในห้านัดที่ผ่านมาชนะเอ้ยแพ้ไปถึงห้าเกมเลยนะครับในห้าเกมนี้ทำสกอร์ได้แค่ทำทำสกอร์ได้แค่สามนัดเองนะครับนอกนั้นก็ทำสกอร์ไม่ได้เลยนะครับในนัดล่าสุดก็ไปแพ้ให้กับมอนชาที่หนึ่งประตูต่อศูนย์และในนัดก่อนหน้านี้ก็ไปแพ้ให้กับ เบเนเวนโตที่สามประตูต่อหนึ่งนะครับนัดก่อนหน้านี้ก็ไปแพ้ให้กับปิชาที่สามประตูต่อสองและมีไปแพ้ให้กับอัคโคลี่ที่สองประตูต่อหนึ่งและไปแพ้ให้กับเลเช่ที่สามประตูต่อศูนย์นะครับถือว่าทำฟอร์มได้ค่อนข้างห่วยเลยนะครับกับฟอร์มการเล่นนอกบ้านของโคเตเน่นะครับ ดูจากฟอร์มการเล่นในห้านัดที่ผ่านมาแล้ว ยังไม่เอาไหนเลยนะครับแม้จะมีสกอร์ ที่ไปเจอกับปิชาที่สามประตูต่อสองก็ยังแพ้นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นนอกบ้านถือว่ายังไม่โอเคสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งทีมเยือนกันเลยดีกว่านะเอ๊ะเดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ ตารางคะแนนของ ทั้งสองทีมอันดับที่ สิบเจ็ด อย่างวิวิเชนซ่านะครับแข่งไปแล้ว สามสิบสอง มีคะแนนอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนนนะครับส่วนอันดับที่ สิบเก้า อย่างโคเตโคโตเน่แข่งไปแล้ว สามสิบสอง มีคะแนนอยู่เพียงแค่ ยี่สิบ คะแนนนะครับ รู้จักฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมแล้วสำหรับคู่นี้นะต้นก็ขอเลือกเชียร์ไปทางอันดับที่ สิบเจ็ด อย่างวิเชนซ่านะครับดูจากฟอร์มการเล่นโดยรวมของทั้งสองทีมแล้วนะต้นคิดว่าทีมเจ้าบ้านทำฟอร์มได้ค่อนข้างดูดีกว่านะครับเมื่อเทียบกับทีมเยือนอย่างโคโตเน่ ในห้านัดที่ผ่านมาของโคโตเน่ไม่เอาไหนเลยนะครับในห้านัดที่ผ่านมาสำหรับคู่นี้ก็ขอเลือกเชียร์ไปทางอันดับที่ สิบเจ็ด อย่างวิเชนซ่านะครับ ก็ถ้าท่านไหนติดขัดปัญหาเรื่องใดหรืออยากได้นอกเหนือจาก ห้าคู่นี้นะโต๊ดมี ไลน์แอดมุมมองมุมด้านล่างหน้าจอและทักเข้ามาสอบถามน้าโต๊ดได้เลยนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปของน้าโต๊ดกันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆโชคดีกันทุกท่านสวัสดีครับ